เจอแล้ว เมื่อกี้ มันเห็นแมลง ที่แหล่งแรก ตอนนี้ก็สโลไลฟ์ ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย ว่าแต่มันจับกบได้เปล่าวะ น่าจะไม่ได้ เล่นให้สนุกหลับให้สบายจะหลับแล้วเนี่ย อืม ไม่น่าแบบเออจะจะบูบแล้ว อะไร ผู้เชี่ยวชาญด้านแมลง จับได้ห้าตัว เตมินารีสามวิ สามหน่วยต่อวิ ผลของ เอ่อ กล้วย อืม ไม่นอนดีกว่า ทางนู้นไปเลย อืม เสียงอะไร อ๋อ ว้า หลงทางครับ เกมนี้ โอ้ย ตัวตุ่นหรือตัวเม่นก็ไม่รู้ ไม่น่าเชื่อครับว่ากล้วยก็ย่างได้ ดอกทิวลิปนี่ ไอ้ดอกวัตเทิล เอาหยิบผิดทั้งนั้น โอ้ฝังสิบสองวัน โอ้แปลภาษาไทยได้ดีมากครับ ไม่นอน เอาลืม ลืมว่า หลับจนถึงพรุ่งนี้ สรุปผล หาของป่า อืม ตึกเกม มีคนมาเยือนเกาะ อืม เขาคือใคร บอกว่าพื้นที่รับแขกเปิดแปดโมงถึง สี่โมง จอห์น ก็คือจอห์น เธอบอกแค่ว่าเธอคือคนที่ช่วยเต็มที่สำหรับฉันขอบคุณนะ ไม่ต้องชมสินค้าเลยแต่ฉันมีอยู่สองร้อยห้าสิบ แล้ว เราทำรายได้ เงินดิ้งดิ้งนะ หรือพูดว่าอะไรตากแดดก่อนดี โอเคผู้รับซื้อของ เขามีขายอะไร เก้าร้อยพันโอ้โหตัวเลขไทย ทำไมมีชุดปฐมพยาบาลด้วย เตาบาร์บีคิว อ่า ฉันอยากคุยกับเธอนะ มาคุยกันเลยต้องการให้ช่วยอะไรไหม อาหารทำอาหารให้กินหน่อย ได้สิอาหารอะไร มันบอกฟู้ดที่เฉย ใช่ไหม ทำอาหารให้จอยคุยกับเฟดโอเค กดผิด อ้าว โอเค รับไปสิ เอานี่ไปเลย ประเสริฐสีด้วย ให้อะไรมาชุบซุปฟักทอง เองก็มีอาหารนี่จะให้ฉันทำให้ทำไม ฉันขายของ บอกเลยว่า ผีเสื้อแมลงขายให้หมดซะ ขายครับ โอ้ ขายครั้งเดียวเศรษฐีเลยหมื่นหนึ่ง ไม่ได้งี้เลย สโลไลท์รวยทันตาเห็น เพื่อนผู้เกื้อกูล ผู้ประกอบการ ให้ทำอาหารที่โต๊ะปรุงอาหารปรุงผลไม้สุกสองลูก ไปคุยกับ